ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คราวนี้เราได้ตารางละ ลองรันดู ตารางข้อมูล โอเค นะครับ ก็เป็นตารางสลับสีสวยงาม คราวนี้ เราตารางแล้วเนี่ย เราจะเอาตาราง เอาข้อมูลในตารางเนี่ยออกมาเล่นกับมันอย่างไรดีนะครับ ก็ต้องมีตัวรับข้อมูลนะครับ แต่เราลองดูทำยังไงกันต่อ ในโปรเจกต์ Table ครับผมจะสร้าง textbox นะครับ เอาไว้รับข้อมูล ข้อมูลจากในตารางดูนะครับ ก็ลาก label เข้ามาก่อนนะครับ เปลี่ยนชื่อมันสักนิดนึงเอ่อทำไมมันไม่ยอม ทำไมมันไม่ยอม ทำไมมันไม่ยอมให้เปลี่ยน โอเค เปลี่ยนได้แล้วนะครับ ช้านิดหนึ่ง ก็เป็นโค้ด ผมใช้การก๊อปเลยนะครับ duplicate เอาเลย โค้ด f name l name แล้วก็ phone โอเค เอาลงมา เอาจัดนิดนึง โดนเบียด โดนเบียด โอเค ครับ คราวนี้ได้ label แล้วก็เอาตัวรับข้อมูลนะ textbox มาวาง text field text field j text field นะครับ ลบมันไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอใช้วิธีเดิมครับ duplicate เริ่มเล่นง่ายแล้วนะครับ duplicate เอาขาดอีกหนึ่งตัว โอเค อันนี้เป็นเทคนิคขี้เกียจลากครับ ก๊อปวาง เอาให้ดูโค้ดธรรมดาก่อนนะครับ ก็ตั้ง จาก J คือหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เป็น J code txt code แล้วกันฮะ เอาง่ายเข้าว่าก่อน txtf name txt l name เอ่อ txt phone โอเค ได้แล้ว สามตัว อ่า อันนี้โห ย่นไปเลย อ่า นะครับ อันนี้ วิธีการเรา เราจะนำข้อมูลข้างบนลงมาใส่ข้างล่างนะครับ ในช่องของ text field ทำอย่างไรดี ก็กำหนดนะครับ รูปแบบให้เจ้าตัวกำหนดเหตุการณ์พฤติกรรมให้กับเจ้าตัว jtable ครับ กำหนดพฤติกรรมอย่างไรดีนะครับ คลิกขวา มันชื่อว่า โอเค jtable หนึ่ง นะครับ โอเค jtable หนึ่ง คลิกขวาครับ สั่งเหตุการณ์ครับ event ครับผม เหตุการณ์ เหตุการณ์เราทำนี้ เราต้องการเอา record ลงมานะครับ เราก็ใช้ mouse pointer เป็นหลักเลยนะ event mouse นะครับ คลิก เลือกเข้ามาปุ๊บ ในส่วนของการเขียนแล้วเราเขียนโค้ดตรงนี้ เราจะบอกว่าไงดีนะครับ เราก็บอกว่าเจ้า text code เนี่ยนะครับ dot set set อะไร set text อ่า set ค่า text มา set text จากไหน จากไหน จาก j table j table ระวังนะฮะ jj เหมือนกันหมดเยอะหลายตัวเพราะไม่ตั้งชื่อ j table j table หนึ่ง dot อะไรครับ get นะครับ เอาออกมาใช่ไหมครับ jtable หนึ่ง dot get get อะไร get ค่าครับ value at นะฮะเอาค่าของแต่ละส่วนออกมา คราวนี้ใน table เนี่ยมันเก็บเป็น array นะครับ array คือสองมิตินะครับ ขนาดสองมิติ อ่าเราก็บอกว่า with จากไหน ก็จาก jtable เนี่ยแหละครับ jtable dot jtable dot อะไรครับ get สิ่งที่มันเลือกนะฮะ คือ get เลือก get อะไร get select row นะเลือกจากแถวเลือกจากแถว แถวอะไรนะครับ แถวแรก แถวแรกนะครับ array แถวแรกก็ต้องเป็นลำดับที่ศูนย์นะครับ ที่ ศูนย์ เปลี่ยนค่านะครับ to string ทำไมต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยเวลาที่มันใส่ลงไปในตัวเจ้า text field เนี่ยมันเป็น string นะครับ เป็นข้อความอักขระนะเราต้องแปลงค่ามันนะให้มันรู้จักง่ายสุดได้แล้วนะครับนะครับ ต่อมาเหมือนกันครับ เราก็ทำกับทุกๆช่อง text อะไรเอ่ย text code text f name นะครับ เราก็ใช้วิธีการง่ายสุดนะฮะ พิมพ์ยาวไป เอาตรงนี้เลยครับ copy copy dot วางครับ เปลี่ยนตำแหน่ง หนึ่ง ตัวต่อมาครับ l name dot วางครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ตัวต่อมาคืออะไรเอ่ย f name l name phone ใช่ไหม phone dot dot วางครับ เพราะว่าเราส่งมาจากตัวเดียวกันหมดใช่ไหมครับ ตำแหน่งที่เราเปลี่ยนก็คือตำแหน่งของคอลัมน์นะครับ ตำแหน่งเปลี่ยนตัวหน้าไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว คอลัมน์มันเปลี่ยน โอเค ได้แล้ว ครบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม โอเค เซฟก่อนนะครับ อลองดู ลองรันดูว่าเราจะได้ไหมเอ่ย คลิก รัน โอ้ ช้าเลย เงียบ เอ้า ผมรันผิดตัว ขออภัย รัน นั่น มาแล้ว คลิก ปุ๊บ โอเค มาไหมครับ ฟึบ เปลี่ยน เปลี่ยน ไอเดียครับ เริ่มได้แล้ว เอาข้อมูลลงมาได้แล้ว จากตารางนะครับ เอาข้อมูลลงมาได้ อ่า นะครับ เราก็สามารถที่จะแปลงข้อมูลหรือว่าเอาข้อมูลนี้ไปแก้ไข edit ต่อไปได้นะ เดี๋ยวมาดูกันคลิปต่อไปว่าเราจะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงมันอย่างไร